สวัสดีครับผมก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมีคำถามเข้ามาครับว่าเอ๊ะ Steam คืออะไร Steam Wallet คืออะไรครับพี่เออหลายๆคนสงสัยมากวันนี้ก็เลยอยากจะมาไขข้อสงสัยเรื่องนี้กันนะครับ Steam เนี่ยก็คือตัวซอฟต์แวร์ที่เราเอาไว้ใช้ดาวน์โหลดเกมต่างๆในนั้นก็จะเป็นคลังสินค้าแหล่งรวมเกมที่เยอะมากใหญ่ที่สุดของโลกใบนี้เลยนะครับซึ่งเราสามารถซื้อเกมในนี้ได้ซื้อปั๊บเนี่ยเราก็สามารถดาวน์โหลดใส่มาในเครื่องเราแล้วก็สามารถเล่นได้เลยนะครับซึ่งวิธีการง่ายมากต้องบอกก่อนเดี๋ยวนี้พวกแผ่นผีซีดีเถื่อนโหลดเกม crack มาเล่นโอ้ยมันเอาแล้วเดี๋ยวนี้เขานิยมของแท้กันนะฮะยิ่งระบบ Steam เดี๋ยวนี้แพร่หลายมากน้องๆหลายๆคนที่เป็นเกมเมอร์นะฮะหรือว่าไม่ใช่ยังรู้จักเลยนะครับว่า Steam คืออะไรอ่ะก็ Steam นะฮะก็จะมีหน้าตาหน้าจอเป็นแบบนี้เลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยเขาจะมีให้สมัครสมาชิกซึ่งกรอกง่ายมากครับรู้ภาษาอังกฤษแค่นิดเดียวนะฮะ name last name อะไรพวกเนี้ยกรอกไปง่ายๆนะครับพอกรอกเสร็จแล้วล็อกอินเข้ามาก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งก็จะเห็นนะฮะมีเกมต่างๆเยอะแยะมากมายมีช่วงที่เกมลดราคามีเกมแนะนำนะฮะสำหรับ พี ซี สำหรับ Mac สำหรับ Linux โอ้ยมีหลายแพลตฟอร์มมากแล้วก็มีที่เพิ่งมาใหม่นะฮะ New Release Top Seller ที่มันขายดีเอ่อ Coming Soon นะฮะที่ใกล้จะมาหรือว่าเป็น Special แล้วก็ดูเกมลดราคาได้นะฮะว่าเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะนอกจากบน พี ซี แล้วใน Mac ก็เล่นได้ Linux ก็เล่นได้แล้วก็ที่สำคัญมีแอปของ Steam แล้วด้วยนะฮะใน iOS ก็เข้าไปเล่นไปซื้อเกมได้สุดยอดนอกจากซื้อเกมแล้วเนี่ยมันส่งเป็นกิฟต์เป็นของขวัญให้กับเพื่อนได้เราไม่จำเป็นต้องซื้อเล่นเองนะฮะเผื่อเพื่อนวันเกิดเพื่อนก็ซื้อเพื่อนได้นะครับก็หวังว่าคงจะไขข้อสงสัยกันนะฮะเพราะว่าพอกดเข้าไปในแต่ละเกมเนี่ยก็จะมีให้ดาวน์โหลดก็เลือกกันไปซื้อกันไปนะครับซึ่งเงินในเกมเนี่ยจะเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับแต่ว่ามีข่าวมาว่าปีนี้เนี่ยเขาจะอัปเดตเป็นเงินบาทแล้วเหมือนกันนะถ้าเกิดอยู่ในประเทศไทยสมัครแบบเป็นไทยแลนด์อย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีเงินบาทบอกให้แต่ว่าตอนนี้ตอนที่เก็บภาพให้ดูเนี่ยนะฮะเป็น ยู เอส นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้ตัว ยู เอส อ้างอิงก่อนละกันนะครับซึ่งหลายๆคนน้องๆเด็กๆหรือว่าอาจจะโตแล้วนะฮะแต่ว่าไม่เคยทำบัตรเครดิตเลยหรือว่าไม่มีบัตรเครดิตเลยจะซื้อเกมยังไงเพราะว่าเกมเหล่านี้เนี่ยต้องใช้บัตรเครดิตซื้อนะครับมีคำตอบง่ายๆเลยไม่จำเป็นต้องใช้บัตรเครดิตใดทั้งสิ้นเลยนะฮะนั่นก็คือใช้ Steam Wallet คิดง่ายๆครับ Steam Wallet ก็เหมือนกับว่าเป็นบัตรเติมเงินที่จะเติมเงินเข้าไปในบัญชีของ Steam เรานั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะอย่าง ไอ ดี ของผมเองนะครับก็จะใช้ ไอ ดี ว่า Game Square ที เอช แต่ผมตั้งชื่อไว้ว่าเป็น g2 จักรนะครับสมมติว่าผมไปซื้อ Steam Wallet มาอ่ะราคาห้าเหรียญเติมเข้ามาในตัวระบบนะฮะพอเติมเสร็จปั๊บนะครับในตัว ไอ ดี ของผม g2 จักรหรือว่า Game Square ที เอช เนี่ยก็จะมีเงินห้าเหรียญติดตัวแล้วเอาเงินห้าเหรียญนั้นเนี่ยไปซื้อจับจ่ายเกมต่างๆที่มีราคาบอกอย่างเงี้ย DayZ อย่างเงี้ยครับ ยี่สิบเก้ ก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะฮะ หรือว่าอ่าถ้าเกิดเรามีอยู่ไม่เยอะก็นี่มี ห้าจุดห้าเก้า เหรียญเกมนี้สนุกมากโอนิเคนนะครับ หรือว่าอย่างเงี้ยนะฮะ Mirror Moon นะฮะ ห้าจุดเก้าเก้า เหรียญ แล้วก็กดซื้อได้เลย มันก็จะหักจากบัญชีของเราซึ่งง่ายมาก วิธีการเติมครับ เพราะเวลาซื้อจากร้านต่างๆเนี่ยรวมถึงร้านของพี่เองหรือว่าร้านของผมเองเนี่ยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gamesquare ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เนี่ยนะฮะ เวลาซื้อมาซื้อปุ๊บเนี่ย ก็จะส่งเป็นโค้ดไปให้ โค้ดก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ สี่ สามสิบสอง สิบสอง ตัว เป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษผสมกับตัวเลขนะครับ เติมที่ไหนลองดูนะฮะ ที่ด้านซ้ายบนนะฮะ เขียนว่า Games เห็นไหมครับ ตรงนี้คลิกไปนะฮะ แล้วก็ redeem a Steam Wallet Code หลายคนอาจจะเลือกเป็นภาษาไทยนะฮะ ก็ลองดูจุดของเมนูแล้วกัน ก็อยู่จุดเดียวกันนะครับ ตรงนี้เลย กดปั๊บ พอกดเข้าไปนะฮะ หน้าจอของตัวซอฟต์แวร์ Steam ก็จะเปลี่ยนไป นี่ ตรงช่องตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้กรอก Steam Wallet Code นะฮะ เราก็กรอกเข้าไปครับ ซึ่งนี่ฮะ อ๋อไม่ใช่ สิบสอง ตัวหนังสือ มีอยู่ สิบห้า ตัวหนังสือผสมกับตัวเลขนะครับ นี่คือตัวอย่างโค้ดนะฮะ ที่สมมติว่าซื้อจากร้านพี่ พี่ก็จะให้ไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กด continue แค่นั้นเอง แต่ว่าอันนี้เชื่อว่าหลายคนเห็นแบบนี้ปั๊บกด pause แล้วไปลองถูกต้องไหมครับ <laughs> ขอบอกว่าเสียใจด้วย อันนี้เป็นโค้ดที่เติมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมคงไม่ทดลองนะครับ ก็จะมีบอกพอเติมเข้าไปปั๊บเนี่ยนะฮะ wallet balance ตรงนี้นะครับ ก็จะมี ห้า เหรียญแบบนั้นเอง แล้วก็จะมี ห้า เหรียญในบัญชีไปช้อปปิ้งได้ ซึ่ง Steam Wallet เนี่ยก็จะมีหลายราคานะฮะ มีตั้งแต่ ห้า เหรียญ สิบ เหรียญ สิบห้า เหรียญ ยี่สิบ เหรียญนะฮะ แล้วก็มี สามสิบ เหรียญ ห้าสิบ เหรียญ แล้วก็ หกสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะฮะ ใครสนใจก็มาลองดูได้ ส่วนหลายคนถาม เฮ้ย มีบัตรแข็งหรือเปล่าพี่ บัตรแข็งเดี๋ยวในอนาคตนะฮะ ทางร้านของ Game Square เนี่ยก็จะมีการไปออกบูธ เดี๋ยวออกบูธเนี่ยจะเอา Steam Wallet ที่เป็นบัตรแข็งเนี่ยไปจำหน่ายด้วย แต่ว่าตอนนี้เพื่อความสะดวกสบายนะครับ ก็เติมเป็นโค้ดไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าพอเช็คว่าโอนเงินปั๊บเนี่ยก็จะส่งให้ได้เลยรวดเร็วมาก ไม่ต้องห่วงสบายบือบริการเป็นกันเองเต็มที่เลยนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูแล้วกันนะฮะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gamesquare ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะฮะ หรือว่าถ้าเกิด เฮ้ย ไม่ถนัดหนูเล่น Facebook ทุกวันเลยพี่ มี Facebook ไหม ก็ search หาเกมเว้นวรรค Square S Q U A R E นะครับ หรือว่าพิมพ์เลยฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท facebook ดอท คอม สแลช gamesquare th เท่านั้นเองครับ หรือว่า Facebook ไม่เล่น เว็บก็ไม่ค่อยเปิด แอด Line มา เชื่อว่าต้องเล่น Line Line ไอ ดี ฮะ Game Square Game Square ติดกันนะครับ G A M E S Q U A R E เท่านั้นเองครับ ก็มาสั่งซื้อกันได้แล้วก็โอนเงินตามบัญชีนะฮะ หรือว่าจะจ่ายบัตรบัตรผ่านบัตร True Money ก็รับด้วยนะครับ ก็แต่ว่าราคาต่างกันนิดนึงนะครับ ก็ลองดูแล้วกันใครสะดวกแบบไหนก็แนะนำสะดวกจริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แผ่น พี ซี เถื่อนเลิกเล่นกันแล้ว เล่นของแท้ผ่าน Steam สุดยอด The best แล้วครับ